โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาอธิบายในส่วนกิจกรรมที่มันบั๊กอยู่นั่นเองนะครับผมตอนนี้หายบั๊กเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยก็คือสุ่มได้โทเค็นไปแล้วนะครับแต่ว่ากลัวเพชรจะติดลบหรือเปล่านะครับบางคนก็บอกว่าเพชรติดลบแน่นอนบางคนก็บอกว่าจะโดน ดึงของคืนนั่นเองนะครับเมื่อวานพี่ก็เลยส่งดาวไปถามเจมให้นั่นเองนะครับก็ได้คำตอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับใครที่อยากรู้แล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะไม่เข้าใจในส่วนกิจกรรมกางเกงไฮไลท์ RUOK นั่นเองที่พี่ใส่อยู่เลยนะครับนี่นะครับกางเกงตัวนี้แหละนะครับที่สุ่มได้กันที่ในส่วนกิจกรรมกล่องบัคนั่นเอง นะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับเห็นพี่ถือดาบคาตานะไหมแล้วก็ท่าทางท่านี้ไหมนี่นะครับหลายคนก็สงสัยว่าพี่ไปเอามาจากไหนนะครับก็คือกิจกรรมเนี่ยจะอยู่ในส่วนตัวนี้นะครับอยู่ในส่วนห้องแลบนะครับตอนนี้เปิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เข้าไปที่ Hyperbook นะครับนี่แล้วก็เข้ามาที่ Hyperbook Rampage นะครับปั๊บนะครับมันก็จะ สามารถนะครับสุ่มได้เข้าได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมี ในส่วนกระเป๋านะครับผมกระเป๋า Hyperbit ตัวนี้นี่นะครับผมนะ แล้วก็ skin ระเบิดนะครับนี่ skin ระเบิดอย่างสวยเลยนะครับผมไฮบิดนะครับผมไม่ใช่ Hyperbit แล้วก็จะมีทางด้านของกล่องศพนะครับนี่กล่องศพ Rampage นะครับเอฟเฟกต์2สีทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมี ice wall นะครับนี่นะครับมีดาบคาตานะนะครับนี่นะครับแล้วก็จะมี skin ปืนทอมสันนะครับนี่ค่า stat นี่คืออัตราการยิงบวก1 magazine -1แล้วก็เจาะเกราะบวกถึง2เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็จะมีท่าทางตัวนี้นี่เลยนะครับเท่ๆเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือจะให้หมุนนะครับตรงฝั่งขวามือนะครับให้หมุนสุ่มเอานะครับนี่นะครับเป็น ice wall สีม่วงนั่นเองนะครับนี่อย่างเท่เลยพี่หมดไปประมาณ 5,000 นะครับพี่กดสดนะครับพี่กดสดแบบว่ามันมี2รูปแบบนะครับในการสุ่มนะจะกดสดก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของเป็นกล่องก็ได้นะครับผมเนี่ยใครอยากคุ้มเนี่ยพี่แนะนำเลยมากล่องตัวนี้นะครับเปิดกล่องตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับเพื่อจะเอาโทเค็น Rampage นั่นเองนะครับนี่นะครับผมขั้นต่ำ3โทเค็นเลยนะครับผมนะ rate drop อยู่ที่ 100% เลยนะครับก็จะมีสีน้ำเงินสีเดียวเลยนะครับใครอยากคุ้มพี่แนะนำนะครับมาจัดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่กดไปเลย99ไปเลยนะครับนี่แล้วก็ใช้ส่วนลดนะครับใช้ส่วนลดไปนะครับก็จะพี่บอกเลยว่าคุ้ม99 กล่องยังไงก็เอาอยู่นะครับก็ต้องรอดูก็ต้องลองดูนะครับใครดวงดีก็คือแบบว่าถ้าได้10อันบ่อยๆอย่างเงี้ยก็แบบยังไงก็ได้แน่นอนนะครับแล้วก็เอาไปปลดล็อกในส่วนห้องแลบตรงนี้นะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับผมพอเราได้โทเค็นแล้วเนี่ยเราก็เอามาปลดล็อกเป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับประมาณนี้เหมือนกิจกรรม skin ปืนอัปเกรดนั่นแหละนะครับเล่นคล้ายๆกันประมาณนั้นส่วนกิจกรรมที่ น้องๆสงสัยที่พี่ลง TikTok ไปนะครับผมสำหรับปาการ Rampage เนี่ยตอนนี้หายสงสัยกันแล้วนะครับก็คือมันตันที่20 21นะครับ21นะครับสำหรับเมื่อวานเนาะตันที่เลเวล21นะครับก็คือวันนี้เนี่ยสามารถเก็บต่อได้แล้วนะครับก็อย่าลืมเข้าไปลง rank กันด้วยนะครับเพื่อจะเก็บแต้มนะครับผมไม่ใช่ลง rank ดินะครับเอ้ยลง rank ก็ได้นะหรือว่าโหมดทั่วไป 4v4 หรือว่าโหมด Rampage นะครับได้หมดเลยนะครับก็คือจะเก็บในส่วนนี้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับก็อย่าลืมเข้าไปเก็บเลเวลกันด้วยเพื่อจะรับชุดนั่นเองนะครับวันนี้พี่ก็น่าจะครบแล้วแหละนะครับนี่เล่นแป๊บเดียวนั่นแหละนะครับน่าจะครบละสำหรับกิจกรรม Rampage 4.0 รับชุดผู้หญิงฟรีๆนั่นเองเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะเป็นชุดไหนนะครับนี่เป็นชุดนี้ นี่เลยนะครับนี่เท่ๆเลยนะครับผม โอเคทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมที่บั๊กนะครับเอ้ยพี่ลืมอธิบายนิดนึงนะครับสำหรับ กิจกรรมห้องแลบนะครับก็มีกิจกรรม top up มาด้วยนะครับนี่เลยอยู่ตรงนี้นี่เลยนะครับผม top up Hyperbook นะครับเติมครบ 99 เพชรเราจะได้ในส่วนนี้นะครับเป็นตั๋ว Hyperbook ตัวนี้เลยนะครับเพื่อจะไปปลดล็อกเป็นโทเค็นเองนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกมีอีกไหมเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมนะ น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรม Rampage นะห้องแลบ Rampage 4.0 นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูร้านค้าแล้วก็ กล่องนะครับกล่องใหม่ตัวนี้ตอนนี้เห็นไหมมันเปลี่ยนเป็น โทเค็นสีน้ำเงินนะครับธงสีน้ำเงินนั่นเองนะครับไอ้ร่มสีน้ำเงินนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นร่มสีแดงนั่นเองนะที่มันบั๊กนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะครับตอนนี้ก็คือหายบั๊กแล้วนะครับเป็นชุดนี้นะครับแต่ก่อนหน้านี้มันเป็นชุดนี้เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู เป็นชุดไหน เป็นชุดนี้นะครับพี่อัดวิดีโอไว้อยู่นะครับนี่นะครับอ่ะพี่เปิดให้ดูนะเนี่ยตอนมันบั๊กมันจะเป็นอย่างนี้มันกดไม่ติดเลยนะครับนี่ นะครับแต่ในแบนเนอร์เนี่ยก็คือเป็นธงสีฟ้าอยู่นะเอ้ยเป็นร่มสีฟ้าอยู่นะครับเห็นไหมเป็นร่มกรอบสีฟ้าแต่ว่า เข้ามาข้างในเนี่ยมันเป็นโทเค็นร่มสีแดงนะเห็นปะเห็นนะ มันเป็นโทเค็นร่มสีแดงครับผมนี่เห็นไหมโทเค็นร่มสีแดงแล้วก็จะมีกางเกงไฮไลท์ RUOK นะครับนี่นะครับแต่ว่าพี่มีแล้วนะครับนี่เห็นปะนี่ เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับที่มันบั๊กนะกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นรูปเทาๆแบบนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนหนึ่งเนี่ยพี่ก็หาภาพมาจากกลุ่มนะครับ Free Fire เป็นประมาณนี้เห็นไหมก็จะเป็นกล่องแดงแบบนี้เลยนะครับแต่ตามความเป็นจริงเนี่ยก็จะเป็นกล่องต้องเป็นกล่องฟ้านะครับแล้วก็โทเค็นร่มสีฟ้านั่นเองนะครับแต่ว่ามันบั๊กเป็นกล่องสีแดงนะครับนี่ประมาณนี้นะครับบางคนก็สุ่มไปโอ้โหได้เป็น100 200นะสำหรับโทเค็นนะครับทีนี้หลายคนก็สงสัยกันว่าจะโดนดึงคืนหรือเปล่านะครับเพชรจะติดลบหรือเปล่านะครับพี่ก็เลย เห็นเจมเนี่ย stream อยู่พี่ก็เลยส่งดาวไปถามเลยนะครับก็เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้นี่เลยพี่ส่งไปถามว่ากิจกรรม กล่องชุดมาใหม่ที่บั๊กนะครับผมคนที่สุ่มได้ชุดเนี่ยนะครับผม ชุดที่บั๊กเนี่ยนะครับจะโดนดึงคืนไหมครับนะครับหรือได้เลยครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ฟังนะครับว่าเจมจะตอบว่าอะไรนะครับผม
กิจกรรมกล่องใหม่ที่บัคคนสุ่มจะได้เอาคืนไหม อธิบายไปแล้วอะ ไม่โดนเอาคืนกล่องนั้นเดี๋ยวก็มาขายอธิบายง่ายๆคือเดี๋ยวกล่องนั้นมันจะมาขาย จบแค่นั้นแหละนี่
โอเคนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็คือกล่องสีแดงเนี่ยนะครับกล่องล่มสีแดงเนี่ยอ่ะกล่องไหนอ่ะกล่องเนี้ยกล่องเนี้ยเนี่ยนะครับกล่องเนี้ย จะเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับจะเข้ามาอีกรอบหนึ่งจะเข้ามาขายก็จะมีกางเกงไฮไลท์อยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเราสามารถนะครับใช้โทเค็นสีแดงที่เราสุ่มไว้แล้วเนี่ยนะครับสามารถเอาไว้แลกได้นะครับประมาณนี้ นะครับกิจกรรมนะครับก็คือเหมือนแบบว่า ไม่ได้บั๊กหรอกแต่ว่าระบบเกมน่าจะเอาเข้ามาผิดนะครับน่าจะเอาเข้ามาผิดอันนั่นเองนะครับก็จะเป็นอันนี้ก่อนใครที่สุ่มไปแล้วก็คือได้เลยนะครับก็คือสุ่มแล้วได้เลยนั่นเองนะครับส่วนใครที่สุ่มไม่ได้แล้วเหลือโทเค็นไว้เนี่ยนะครับโทเค็นล่มสีแดงเนี่ยก็คือเอาไว้แลกได้นะครับไม่ต้องห่วงไม่โดนคืนแน่นอนเพชรไม่ติดลบแน่นอน นะครับการันตีจาก GM เลยนะครับก็คือ GM ตอบแล้วพี่ส่งดาวไปถาม GM เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนพี่เนี่ยก็คือมีตั้งนานแล้วแหละนะครับพี่ก็เลยแบบไม่ได้สุ่มไว้นั่นเองนะถ้าพี่ไม่มีเนี่ยพี่น่าจะสุ่มไว้อยู่นะครับผมเนาะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ กิจกรรมที่ หายบั๊กแล้วนะครับแล้วก็ GM ก็ตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพชรไม่ติดลบแน่นอนแล้วก็ไม่ดึงคืนแน่นอนแล้วก็ สำหรับกล่องตัวนี้เนี่ยจะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้แน่นอนรอกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วแหละเดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมครับว่าสวัสดีครับ